เมื่อบุ๋มแกล้งเป็นเสียงผู้หญิงใน Roblox แต่ดันเจอคนแปลกเฉย
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
อะไรวะเนี่ยเลอทำไม แกคนนี้แหละแกคนนี้แหละไป
เอ้ยไม่ได้แล้วว่า
เป็นไรคะ
หนู
เป็นคนครับคนครับ ขอโทษ
รู้กฎค่ะรู้กฎนี่ค่ะ
คุณพี่คะโดนคุณพี่คนเลอคนที่เลอค่ะคุณพี่เลอ
หากูไม่เจอดิ
คุณพี่เลอคุยกับหนูได้ไหมคะตรงนี้ค่ะ2 ต่อ 2ค่ะได้ไหมคะ
ได้ ได้เลย
คุณพี่เลอชื่ออะไรคะ
ชื่อเลยครับ
สบายดีไหมคะช่วงนี้
ก็ ช่วงนี้ก็กินข้าวแล้วครับ
และตอนนี้พี่มีแฟนยังคะ
ข้างๆเลยครับข้างๆเลยครับ เฮ้ย ไม่ใช่พี่คนนี้นี่
เอ้ย ไหนคะไม่เห็นมีใครสักคนเลยค่ะนอกจากเราสองคน
เนี่ยคนเนี้ยเนี่ยนี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมุมบ้าน
โอ้ย อะไรกับพี่เนี่ยพี่ชอบเลยทำไมพี่ชอบเลยจังเนี่ยเหม็นนะเนี่ย
กินข้าวเด็ดครับได้กินตดตัวเองหรือเปล่า
ไม่ใช่ก็คือเสียงพี่อะค่ะพูดคำหนึ่งเรือคำหนึ่งอะพี่มีแฟน
จริงป่ะ
พี่จะมีแฟนได้ไหมเนี่ย
มีไปแล้ว
ไม่เอามุมบ้านละค่ะขอเป็นคนปกติอะค่ะ
ไม่ใช่หลังคาอยู่ข้างๆครับข้างขวา
อุ้ย
ข้างขวา
อุ้ย
ต้องอยู่แล้วค่ะตอนเนี้ย
นี่คนนี้ใบไม้ครับ น้องใบไม้ เฮ้ย ร้อนจังว่าประเทศไทยเนี่ย
หนูคิดตกใจนะตกใจหมดเลยเนี่ย
มันร้อนอ่ะ
หนูขอนั่งกับพี่ได้ไหมคะ
นั่งไหนเนี่ยยืนอยู่เนี่ยฮัลโหลไม่ได้นั่งเว้ย
อ้าว คุณพี่เตี้ยจาราค่ะหนูไม่คนนั่งหนูขอนั่งกับพี่
ทำไมน้องพูดแบบนี้ล่ะ พี่เสียใจนะ
<laughs> อ้าวหายไปไหนอะคะ คุณเล่คุณเล่
มีต่อ EP 2 กับคุณพี่เรอ ขอเวลาตัดคลิปแป๊บ